ช่วงคนไทยชวนเที่ยว ร่วมสนับสนุนโดยสายการบินไทยสมายเพราะทุกการเดินทางจะมีแต่รอยยิ้ม ท่องเที่ยวทั่วไทยไปกับเอวิสคาร์
ขอต้อนรับเข้าสู่ดินแดนอารยธรรมบ้านเชียงนะคะ ตามรอยดินดำค่ะ
ดินดำที่ถือว่าเป็นสมบัติของชาวชุมชนบ้านเชียงเนี่ยเป็นอารยธรรมโบราณมานับพันปีนะคะชาวบ้านยังรู้จักนำเอาดินดำมาปั้นหม้อขึ้นรูปเหมือนอย่างที่บรรพชนเคยทำกันมาในครั้งอดีตกาลเมื่อพันกว่าปีที่แล้ว ดินสีแดงนะคะที่ปัจจุบันเขาเรียกกันว่าดินตับควายนี่นะคะมาป่นจะกลายเป็นสีแดงแล้วเอามาเขียนบนถ้วยโถโอชามนะคะถ้ามีโอกาสมาบ้านเชียงนะคะมาเรียนรู้วิธีการทำโอ่งไหและการวาดภาพจากดินสีแดงและที่สำคัญตอนนี้ไม่ใช่เพียงแค่นำเอาศิลปะบ้านเชียงเนี่ยมาลงบนถ้วยบนจานเท่านั้นแต่ถ่ายทอดออกบนลูกประคำด้วย
ลูกปัดโคลนครามนะคะ ถือว่าคนไหนได้ใส่ถือว่าจะมีอายุวัฒนะ จะสุขภาพแข็งแรง ดินดำนี่ เวลาเราเอามาใส่แล้วจะรู้สึกเย็นนะคะ คนไหนมาแล้วถ้าไม่มาร้อยลูกปัดนะคะ มาไม่ถึงบ้านเชียงค่ะ เราร้อยแล้วเส้นหนึ่งจะมีหนึ่งเดียวในโลกเป็นเส้นของเราเองนะคะ ข้าวผัดข่าแจ่วหอมหวานบ้านเชียงนะคะ ซึ่งเป็นเมนูที่ดีต่อสุขภาพ เราจะเริ่มตั้งแต่การทำแจ่ว แจ่วของเราส่วนประกอบก็จะมีพริกใหญ่พริกเล็กนะคะ ผสมกันด้วย แล้วก็จะมีกระเทียมหัวหอม และนำไปอบ เมื่อเราอบ กระเทียม อบหัวหอมเรียบร้อยแล้ว เราก็เอาน้ำเอาส่วนผสมทั้งหมดขึ้นตั้งไฟ พักไว้ให้เย็นนะคะ พอเย็นแล้วเรานำมาปั่น ทีนี้ก่อนที่เราจะทำข้าวผัดข่าแจ่วหอมหวาน เราต้องเริ่มตั้งแต่คัดหัวข่า จะต้องเป็นข่าหนุ่มสาว เมื่อได้ข่าหนุ่มสาวแล้วเราก็ล้างน้ำให้สะอาดสับปั่น เอาน้ำข่ามาหุงข้าว สำหรับน้ำข่านั้นของเรามีสูตร ข้าวมะลิหนึ่งกิโล ต่อน้ำข่าหนึ่งลิตรกับหนึ่งถ้วยตวง เราจะคลุกเคล้าเข้ากัน อันนี้เป็นทีมงานนะคะ เป็น เป็นมือผัด อันนี้มือหั่น อันนี้มือผัด สำหรับแม่เป้นี่ ทุกอย่างทุกเรื่อง
ข้าวนัวกลมกล่อมมาก โอ้โหอร่อยจริงๆค่ะ
ค่ะวันนี้อิ๋งมาบ้านเชียงนะคะ ได้ทานข้าวผัดอร่อยๆในชุมชนไปร้อยลูกปัดมาแล้ว ปั้นหม้อเขียนลายมาแล้วนะคะ ที่นี่จะพลาดไม่ได้เลยค่ะ อุโบสถดอกบัวกลางน้ำวัดสันติวนาราม แห่งเดียวของประเทศไทยนะคะ และที่นี่เป็นสถานปฏิบัติธรรม เป็นศูนย์เผยแพร่ชีวิตอันประเสริฐของภาคอีสานด้วยค่ะ
สาธุ
นะคะ
มีโอกาสมา
ถ้ามีโอกาสมาค่ะ
จังหวัด
ใช่
อุดรธานีนะคะ
ค่ะ
เป็นอีกหนึ่งวัดที่อยากให้ฝากไว้ในใจด้วยค่ะ
ค่ะ
สำหรับแฟนคลับของ EingEing ติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่ Website อิงอิง ดอท คอม YouTube Eing Eing Siddhini Facebook Fanpage EingEing และที่ ไอ จี EingEing หนึ่งนะคะ